เมาส์ข่าวกันแบบนี้ค่ะ ระวังระวังนะคะ มิจฉาชีพนี่มันมาทุกรูปแบบจริงๆนะคะ ล่าสุดนะคะจะเป็นมาในส่วนของโซเชียลมีเดียเนาะส่งลิงก์นู่นนี่นั่นผ่านทางไลน์ก็ดีผ่านทาง message ของโทรศัพท์ก็ดีนะคะ อย่าเผลอไปคลิกนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะกลุ่มสูงวัยทั้งหลาย ถ้ามีลิงก์อะไรอย่าไปคลิกนะ ถึงแม้จะมีข้อความเชิญชวน ได้รับเงินได้รับรางวัลได้รับเงินคืน ให้คลิกลิงก์นี้อย่าไปคลิกนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันสามารถที่จะล้วงความลับของเราในโทรศัพท์ได้ ถ้าใครเผลอไปคลิกนะคะ มันจะบังคับโทรศัพท์เราเนี่ยผ่านระบบทางไกลเลย โทรศัพท์เราก็กลายเป็นโทรศัพท์มันเลย จะโอนเงินหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์ของเรามันทำได้ทุกอย่างเลย เพราะว่าเราไปคลิกลิงก์ที่มันมีความแปลกปลอมแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยมันมาในรูปแบบนี้ด้วย ใครได้รับลิงก์แปลกๆนะคะ ผ่านทางไลน์ส่งต่อกันไปส่งต่อกันมาหรือใน message นะคะ ข้อความที่เข้ามาในโทรศัพท์ อย่าเผลอไปคลิกนะคะ อะไรที่เราไม่แน่ใจอะไรที่เราไม่ชัวร์ไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปคลิกมันเลย หรือว่าจะถามลูกถามหลานก่อนก็ได้ว่าเอ๊ะอันนี้คลิกได้ไหมมันมีแบบนี้หรือเปล่า เช็คให้ชัวร์ก่อนอย่าเพิ่งไปคลิกมั่วซั่วนะคะ ไม่งั้นเงินหมดบัญชีนะคะ เมาส์ข่าวแบบนี้ค่ะ